ไล่ต้นไม้หัก ต้นไม้หักจ้า ต้นไม้อยู่นะหักพายุเข้า พายุเข้า พายุเข้า ลากไปเลย
หลบก่อนหลบก่อน
มีด มีด มีดสองมีดเลย เออ
แต่ใบมันร่วงซะกันเข้าลงบ่หรือจังได
เอาลงเลย เอาลงเลย เอาลงไหวบ่
หาย เดี๋ยวจะเข้าลงมันสิตื่นเอาแย่มันกินก่อน
เออเอาแง่มันกินก่อน มันสิย่าน บัดเก้าอี้ เก้าอี้ไม่หัก <laughs> เก้าอี้ไม่หักเลย เอาอาหารให้น้องปลา แล้วก็สิเอาไม้พยุง ลงไว้ในสระ ไว้ให้ค้ำให้คูน ต้นไม้ล้มแหมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ล้มจ้า เอามาให้น้องปลาคือเก่า ต้นไม้ล้ม มากินข้าวนาพร้อม มากินก๋วยเตี๋ยวหมี่ ทุ่งนา อันนี้ก็สิไปให้กินบ้านได้เนี่ย มีดอิโต้ก็อยู่ในนี้ ต้นพยุง หักแหมพี่น้องค่ะ คุณนะต้นไม้หักอีก มือพายุเข้านั่นล่ะ ยังเหลือไหม น้องปลายังเหลือบ่ น้องปลายังเหลืออยู่ นับแนบนับแนบ น้องปลายังเหลืออยู่
พอดีละต้นบักอันขนุนที่ได้ขึ้น
เดี๋ยวเด้อพี่น้องไปเอาตัดต้น